สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนามดุสเซลดอร์ฟนะครับอารีนานะครับในศึกยูโร 2024 นะครับ กลุ่ม B นะครับระหว่างทีมชาติแอลเบเนียนะครับพบกับทีมชาติสเปน แล้วก็เป็นสเปนนะครับที่เอาชนะแอลเบเนียไปได้ 1-0 นะครับทำให้กลุ่มนี้นะครับแอลเบเนียตกรอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนโครเอเชียนะครับที่เสมอกับอิตาลีไปทำให้พวกเขามีเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้น และถ้าจะลุ้นเป็นอันดับที่3นะครับที่ 3 ที่ดีที่สุดในจาก 6 กลุ่มเนี่ย4ทีม ผมว่าโอกาสน้อยมากนะครับสำหรับในตัวของโครเอเชีย วันนี้พูดถึงในเกมวันนี้กันแล้วกันนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้นั้นผลก็อย่างที่ทุกท่านทราบไปแล้วนะครับ อันดับ 1 เป็นสเปนนะครับมี 9 คะแนน อันดับที่ 2 เป็น อิตาลีนะครับมีทั้งหมด4คะแนนนะครับอิตาลีมี 4 คะแนนนะครับส่วนโครเอเชียมีแค่ 2 คะแนนเท่านั้นเอง ก็มันเลยทำให้กลุ่มนี้นะครับอันดับที่ 1 ก็เป็นสเปนเข้ารอบไปกับอิตาลีส่วนโครเอเชียมีแค่ 2 คะแนน ผมถึงบอกว่าไม่สามารถที่จะลุ้นได้จริงๆ มันลุ้นยากมากนะครับกับการมีแค่ 2 คะแนน แล้วจะลุ้นเป็นอันดับ 3 ที่ดีที่สุดนะครับใน 4 ทีมจาก 6 กลุ่มนะก็ รอแล้วกันนะครับสำหรับตัวของโครเอเชียกลับเข้าสู่เกมนี้นะครับวันนี้นะครับสเปนเปลี่ยนผู้เล่นนะครับทั้งทีมจริงๆนะครับทั้งทีมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวรุกแนวรับนะครับทุกคนมีโอกาสได้ลงสนามแล้ววันนี้ผมว่า ข้อดีอย่างหนึ่งที่เมื่อสเปนเข้ารอบไปแล้วแล้ววันนี้เขามีโอกาสได้ใช้ผู้เล่นที่ไม่ได้เคยลงสนามมา หลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวิดไลย่าเองนะครับหรือแม้กระทั่งแดเนียลวิเวียนส์นะครับแนวรับ เจซุสนาวาสนะครับแบ็คขวานะครับแบ็คซ้ายอย่างกิลโมโด หลายๆคนพอได้ลงมาผมว่ามันก็มีความกระหายในการเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของโอยาซาบาวนะครับปีกซ้ายที่ถ้านัดก่อนๆเราก็จะได้เห็นเขาลงมาไม่ได้เต็มเกมขนาดนี้วันนี้สตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างเช่นเดียวกับตัวของเฟอร์นันตอเรสแล้วก็อัลโมนะครับนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกที่ทำหน้าที่มิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้ของสเปนผมว่าทำได้ดีเลยนะครับส่วนอัลเบเนียไม่มีทางเลือกพวกเขาต้องเอาพยายามเอาชนะสเปนให้ได้ นะครับเพราะว่าถ้าชนะได้ขึ้นมาพวกเขาจะมี 4 คะแนนทันทีนะครับ4คะแนนนี้ถึงแม้จะเป็นอันดับที่ 3 ผมว่าก็ยังมีลุ้นเข้ารอบเป็นอันดับที่ 3 ที่ดีที่สุดใน 4 กลุ่ม 4 ทีมนะครับก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วพยายามแล้วนะครับแต่ว่าสเปนนะครับถึงแม้จะเป็นผู้เล่นที่ยังไม่ได้ลงสนามในทัวร์นาเมนต์นี้แต่พอลงมาแล้วพวกเขาทำได้ดีจริงๆนะครับเกมเป็นเกมนะครับการต่อบอลการเก็บบอลการลุม press ลุมแย่ง ทำได้ผมว่าไม่ได้แตกต่างไปมากจากผู้เล่นหลักที่เคยลงสนามมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเราก็ยังได้เห็นความเป็นสเปนอยู่นะครับและสเปนก็ขึ้นนำสำเร็จนะครับในนาทีที่ 13 ก็ต้องชมนะครับว่าการขึ้นเกมจังหวะนี้ของสเปนทำได้ดีนะครับขึ้นเกมมาจากแนวรับใช้จังหวะการเล่นอยู่แค่ 2-3 จังหวะเท่านั้นเองแล้วเป็นประตูเลย เริ่มมาจากลาปอสนะครับแนวรับของสเปนได้บอลจากแนวหลังของตัวเองนะครับแล้วมีพื้นที่พอสมควร อัลเบเนียเนี่ยลงไปรับลึกก็จริงนะครับพยายามที่จะ press ตรงกลางแต่ว่ายังมีช่องอัลโมต้องชมอัลโมมากนะครับตอนแรกเขาขยับเข้าไปด้านในสุดท้ายเนี่ยเขาขยับถอยมารับบอลจังหวะนี้จากตัวของลาปอสเปิดได้ดีเหมือนกันนะครับแล้วเป็นอัลโมนะครับที่หันมาแล้วเห็นแล้วนะครับว่าเฟอร์นันตอเรสเนี่ยกำลังจะแลบวิ่ง overlap มา ให้บอลไป น้ำหนักทิศทางความเข้าใจเกมอัลโมกับเฟอร์นันตอเรสทำได้ยอดเยี่ยมมากครับคู่หูคู่นี้นะครับไหลทะลุมาแล้วแล้วก็เป็นเฟอร์นันตอเรสครับที่ โอ้โหผมก็ไม่รู้ว่าคลาสบอลเขาไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับแต่ว่าการเอียงด้วยการไม่จับเลยนะแล้วเอียงด้วยโอ้โหเอียงแล้วก็แปเสียบมุมเข้าไปนะครับยอดมากนะครับกับการลูกยิงลูกนี้ของเฟอร์นันตอเรสนะครับแล้วก็เป็นประตู ให้สเปนขึ้นนำนะครับ1-0 หลังจากนั้นนะครับเกมมันก็ยังคงเป็นของสเปนอยู่ ผ่านมาถึงนาทีที่30กว่าเนี่ยโอกาสของแอลเบเนียยังไม่เกิดขึ้นเลยครับ ยังไม่มีโอกาสได้เอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษด้วยซ้ำ เกมของสเปนดีมากนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับแอลเบเนียมีโอกาสได้ทำเกมรุกในช่วงท้ายของครึ่งแรก มีโอกาสได้ยิงเต็มๆนะจากหน้ากรอบเขตโทษนะแต่ว่าคนที่ปฏิเสธนั่นก็คือดาวิดไลยาครับดาวิดไลยาพุ่งเซฟจังหวะนี้ไปก็ แม่ก็ต้องให้เครดิตด้วยนะในการพุ่งเซฟไปจังหวะนี้ของดาวิดไลยาถามว่า แอลเบเนียยิงดีไหมก็ยิงดีแล้วนะครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันยังไม่ได้หนีมันยังได้ไม่ได้มุมแต่น้ำหนักก็ได้นะครับน้ำหนักได้แต่ทิศทางเนี่ยมันยังไม่ได้หนีมือของดาวิดรายาขนาดนั้นแต่ก็ต้องออกแรงเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของดาวิดรายา จบครึ่งแรกไปสเปนนำอยู่1-0เริ่มครึ่งหลังมาไม่กี่นาทีนะครับเกมมันก็ยังคงเป็นของสเปนแต่เราสังเกตแล้วว่าตัวของแอลเบเนียนะครับเริ่มมีการขยับ เริ่มเปลี่ยนผู้เล่นลงมาและเกมของพวกเขาเริ่มเล่นเร็วขึ้นส่งบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการครอสการเล่นสั้นพยายามเสี่ยงมากขึ้นแล้วนะครับ1ต้องการประตูตีเสมอ2คือเพื่อลุ้นที่จะชนะนั่นเอง คือมันไม่เหลือเส้นทางแล้วนะครับในการเล่นวันนี้นะ ทุกการกระทำทุกการเปลี่ยนตัวเพื่อชัยชนะจริงๆนะครับสำหรับตัวของแอลเบเนียพยายามได้ดีนะผมรู้สึกว่าแอลเบเนียเป็นทีมหนึ่งที่เขาอดทนมากนะครับเล่นรอจังหวะของตัวเองถามว่ามีโอกาสไหมมีแต่คนที่ปฏิเสธก็ยังเป็นคนเดิมอยู่นั่นก็คือดาวิดไลยาไม่ว่าจะเป็นจังหวะของ โบย่าที่ลงมาในช่วงของครึ่งหลังนะครับแทนมานายส์นะครับแล้วมีโอกาสได้ยิงตามน้ำไปถึงบอลเนี่ยจะไม่แรงขนาดนั้นนะครับแต่ผมว่าทิศทางเนี่ยตรงกรอบนะแต่สุดท้ายตำแหน่งการยืนของดาวิดไลยายังคงดีอยู่ก็ปัดออกไปได้นะครับหรือหลายๆจังหวะผมว่าพอเร่งแล้วอ่ะจังหวะของแอลเบเนียพอมันเร่งจังหวะเกินไปความแม่นยำมันก็ลดน้อยลงเหมือนกันดังนั้นพอหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษอ่ะโอกาสมีไหมมีนะโอกาสที่จะทำประตูเข้าใส่ สเปนผมว่ามีแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไม่เกิดขึ้น ความเฉียบคมมันหายไปเพราะว่าพวกเขาเร่งเกมนะครับ ก็น่าเสียดายไหมสำหรับแฟนๆของอัลเบเนียผมว่าก็น่าเสียดายนะในโอกาสที่จะได้ประตูตีเสมอเพราะถ้านับหนึ่งเมื่อไหร่อ่ะผมว่าเกมมันก็จะยกระดับขึ้นไปอีก พลังใจก็จะมานะครับเสียงเชียร์ทุกสิ่งอย่างก็จะมาให้กับพวกเขาแล้วก็จะมีแรงกดดัน แนวรับของสเปนได้มากขึ้นไปอีก ช่วงท้ายๆเกมอัลเบเนียทำได้ดีครับแล้วมีโอกาสได้ยิงได้ส่องไกลนะครับถึงแม้กระทั่งหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ยิงเต็มๆ คือบางทีหลุดเข้าไปแล้วยิงโอ้โหยิงเน้นเอาแรงครับไม่ได้เน้นทิศทางขนาดนั้นมันก็เลยกลายเป็นลูกข้ามคานไปบ้างนะครับติดผู้เล่นของสเปนบ้าง น่าเสียดายไหมน่าเสียดายนะครับสำหรับอัลเบเนียวันนี้ส่วนสเปนนะครับหลังจากที่ผ่านช่วงหนึ่งไปแล้วนะครับและเกมรู้สึกเป็นรองนะครับก็เริ่มเปลี่ยนเอาบรรดาแนวรุกของเต็งลงมาไม่ว่าจะเป็นอัลโรโมราต้านะครับยามินรามาลนะครับก็ลงมาเล่นนะครับแล้วก็ครองเกมได้ดีขึ้นมีจังหวะสวยๆจากโมราต้านะครับที่เล่นเชื่อมกับเพื่อนด้วยการใช้อกนะครับพักบอลให้ ก็ทำได้ดีนะครับหรือแม้กระทั่งช็อตจังหวะของ ยามาลนะครับที่เอาบอลลงนะครับจังหวะที่ยามาลเอาบอลลงนะครับในช่วงท้ายๆเกมหน่อยนะครับมีผู้เล่นของอัลเบเนียเนี่ยประกบเขาอยู่2คน เอาบอลลงมาเนี่ยด้วยเท้าซ้ายแล้วเกี่ยวลงมาแล้วเล่นต่อได้เลยอ่ะ ขออภัยนะครับเอาบอลลงมาเกี่ยวด้วยเท้าซ้ายลงมาแล้วเล่นต่อได้เลยแต่ว่าเปิดเข้ากลางไปก็ติดแนวรับของอัลเบเนียจังหวะนั้นนะครับผู้บรรยายภาษาอังกฤษนะครับพูดว่าเป็นworld class touch เลยนะ เป็นจังหวะการดึงบอลลงแบบ world class จริงๆยามาลก็แสดงให้เห็นเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงเบียด เฟอร์รันตอเรสลงมาเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงก่อนนะครับด้วยความสามารถด้วยความโอ้โหผมว่า มันเกินกว่า นักเตะอายุเพียงแค่ 16 เท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวของยามาลแล้ววันนี้พักเต็มๆไปนั่นก็คือนิโควิลเลียมส์นะครับนึกว่าจะมีโอกาสได้มาลงได้มาวิ่งได้มาวอร์มสักหน่อยนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลงมานะครับสำหรับตัวของวิลเลียมส์นะครับก็พอลงมานะครับเกมของสเปนเนี่ยผมว่าก็ดูดุดันขึ้นเก็บบอลได้นะครับพยายามเอาบอลเข้าไปใน กรอบเขตโทษของอัลเบเนียมากขึ้นแต่สุดท้ายนะครับอัลเบเนียก็ผมว่าเต็มที่จริงๆสู้สุดๆจริงๆนะครับแล้วก็พยายามที่จะโต้กลับขึ้นมา แต่นั่นแหละครับสุดท้ายมันไม่สามารถที่จะผ่านมือของดาวิดไลย่าเข้าไปได้และจบเกมลงไปนะครับพอทดเวลาไป เกมนี้นะครับพอจบลงไปก็เป่านกหวีดหมดเวลาไปนะครับทดน่าจะ4นาทีนะครับถ้าจำไม่ผิดขออภัยนะครับ4นาทีเท่านั้นเองนะครับสุดท้ายเป่านกหวีดหมดเวลาไปก็เป็นสเปนครับที่เอาชนะแอลเบเนียไปได้ 1-0นะครับส่วนแอลเบเนียก็ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการเลยนะครับเพราะว่าอยู่อันดับที่4แล้วก็มีเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองปีนี้สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับสำหรับแอลเบเนียผมว่าพวกเขาก็ทำได้ดีแล้วนะครับทำได้ดีแล้วนะในการที่เก็บ1คะแนนจากกลุ่มนี้ไปได้นะครับแล้วผมว่าการเล่นของเขาไม่ได้แย่เลยนะครับเล่นด้วยความอดทนมีสมาธิกับเกมนะครับแล้วไอ้จังหวะที่อยากจะได้ประตูพวกเขาก็มีแรงแล้วก็มีสมาธิในการเล่นเกมรุกเหมือนกันผมว่าแอลเบเนียเป็นทีมหนึ่งที่ถ้าได้พัฒนาต่อไปก็จะเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งในยุโรปเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับแอลเบเนียนะส่วนสเปน วันนี้ข้อดีหลักๆเลยนะครับพวกเขาได้พักผู้เล่นตัวหลักๆนะครับที่เล่นมาก่อนหน้านี้นะครับ2แมตช์กำศึกมาหนักเหมือนกันและวันนี้โอกาสดีเลยพวกเขาได้พักเต็มๆดังนั้นรอบต่อไปสเปนผมว่าน่ากลัวแล้วก็รูปแบบการเล่นด้วยก็ดีนะครับความมั่นใจ ทักษะของนักเตะหลายๆอย่างผมว่ามันเข้าที่เข้าทางมากนะครับสำหรับสเปนนะน่ากลัวเหมือนกันนะครับสำหรับทีมต่อไปที่จะพบกับสเปนเพราะว่าพวกเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับรอดูเลยนะครับว่าใครจะ คือเป็นเกมที่หนักแน่ใครมาพบกับสเปนนะครับในรอบต่อไปนะ วันนี้นะครับก็เป็นสเปนครับมี9คะแนนจากกลุ่มนี้นะครับนำเป็นที่1เลยนะครับส่วนที่2นั้นก็เป็นอิตาลีนะครับมีทั้งหมด4คะแนนนะครับแล้วก็เป็นโครเอเชียนะครับที่อันดับที่3มีแค่2คะแนนเท่านั้นเองนะครับอย่างที่ผมบอกไป ในการที่จะลุ้นเข้ารอบเป็นอันดับ3ที่ดีที่สุดนะครับ4ทีมจาก6กลุ่มเนี่ยผมว่าโอกาสมันเหลือน้อยเพราะว่ามีแค่2คะแนนเท่านั้นเอง กลุ่ม A นะครับเป็นฮังการีนะครับที่มี3คะแนน นะครับอันดับที่3นะมี3คะแนนก็ ฮังการีก็ยังคงยืนอยู่เหนือตัวของ โครเอเชียก็ต้องไปดูกลุ่มอื่นๆต่อไปนะครับจนกระทั่งไปจนถึงกลุ่ม F นะครับแข่งขันนัดสุดท้ายลงก็จะได้รู้นะครับว่าโครเอเชียจะมีโอกาสได้เข้ารอบไหมแต่ผมบอกเลยว่ายากมากจริงๆนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ